โอเคครับก็ สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับบทที่แล้วก็ เน้นขยี้กันหน่อยนะก็หวังว่า พวกเราหลายๆคนน่าจะ ช่วยจำหน่อยนะครับเวลาพี่แนะนำอะไรไปว่าต้องทำอย่างการเรียนนะจะได้แบบคือแต่ละคนปัญหาก็ไม่เหมือนกันแล้วก็พี่ก็พยายามจะช่วยสังเกตให้ แต่น้องก็ต้องช่วยพี่ด้วยนะช่วยไปแก้ไปปรับ นะครับถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมที่พี่จะสามารถแนะนำให้ได้ก็แนะนำให้อีกนะอาจจะหนักบ้างเบาบ้างนะบางทีพี่ต้องขยี้เข้าไปแต่พี่มองว่าการเผชิญหน้ากับอะไรที่มัน อาจจะไม่ได้ดั่งใจแล้วเรามีความสามารถในการที่จะ บริหารจัดการได้เป็นเรื่องที่สมควรนะครับ โอเคพี่จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะก็คือ เป็นเนื้อหาตามหลักสูตรสวทนะครับม.5 เทอม1เล่ม1เรื่องสมดุลเคมีมีความต่อเนื่องและดูเหมือนจะใกล้เคียงกับบทที่แล้วเลยดังนั้นบทที่แล้วก็เลยเน้นเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะมาสับสนบทนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรที่สำคัญเด่นๆเดี๋ยวจะบอกให้นะฮะโอเค อันนี้ก็เป็นภาพหินงอกหินย้อยก็มี ให้เห็นว่า คือ เขาบอกว่า หินปูนนะหินปูนเนี่ย เวลามันทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำเนี่ย นะครับมันก็จะเกิดปรากฏการณ์เรียกว่าเกิดหินงอกหินย้อยขึ้นมา ก็แค่ให้ดูเฉย แล้วมันก็มีคำสำคัญของเรื่องที่ตรงกับบทนี้ก็คือคำว่าสมดุลเคมี และบทนี้ก็คือชื่อบทสมดุลเคมี เดี๋ยวเราจะได้เจอมันบ่อยมากนะครับ โอเค เรามาเข้า เรื่องกันในหน้าที่2ก็คือว่าเป็นแผนผังให้เห็นว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างอันนี้ก็ตามนี้เลยเหมือนเดิม คำถามที่สำคัญก็ควรตอบให้ได้แต่ควรมีความรู้ตรงนี้ก่อนไปต่อเลยนะครับ เรื่องที่เราจะมา จริงจังกันก็คือ ตรวจสอบความรู้ก่อนการเรียนกันสักหน่อยนะเดี๋ยวพี่จะพยายามชวนหลายๆคนช่วยตอบคำถามนะครับให้ได้แล้วกัน โอเค เขาถามว่า ข้อความก็บอกว่าน้ำแข็งนะครับน้ำแข็ง ในแก้ว แล้วแก้วนั้นเป็นแก้วที่เก็บความเย็น นะครับเป็นระบบปิดหรือไม่ โอเคระบบเปิดกับระบบปิดว่ากันง่ายๆคือว่า ถ้ามวลของสารที่อยู่ข้างในไม่สามารถเล็ดลอดออกข้างนอกหรือปริมาณมวลสารไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าระบบปิด น้องลองคิดภาพดูว่าน้ำแข็งในแก้วเก็บความเย็นซึ่งไอ้แก้วเก็บความเย็นเนี่ยถ้ามันจะเก็บความเย็นโดยการใช้งานก็ต้องปิดฝานะพี่ว่าแต่นั้นก็ถือว่าเป็นระบบปิดนะครับโอเค ต่อไปนะ ปฏิกิริยาเคมีระหว่างหินปูนกับกรดเกลือในบีเกอร์เป็นการเปลี่ยนแปลง ในระบบเปิด น้องก็ต้องรู้จักตัวบีเกอร์ก่อนบีเกอร์เนี่ยเป็นภาชนะที่ไม่มีฝาปิด โอเคพอไม่มีฝาปิดน้องก็ต้องมีความเข้าใจต่อว่า ปฏิกิริยาระหว่างหินปูนเนี่ยในบทที่แล้วเคยมีแหละเคยมีพี่ส่ายพูดถึงน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำใช่ไหมกรดไฮโดรคลอริกใช่ไหม มันก็ทำยากับหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตมันได้แก๊สอะไรนะคุณไหม มันฉุนหน่อยคือมันฉุนหน่อย มันฉุนหน่อยแก๊ส น้องคิดไม่ออกลองคิดดูลองเขียนสมการดู หินปูนคือแคลเซียมคาร์บอเนต ไอคาร์บอเนตเนี่ยน้องเคยเรียนเรื่องพันธะเคมีมา ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ได้เรียนเรื่องของกลุ่มไอออน ใช่ไหม คาร์บอเนตเนี่ย ประจุเท่าไหร่ครับ-2ไหม-2นะส่วนแคลเซียมหมู่2ก็บวกอะไรบวก2นะเวลาไขว้2 2ปุ๊บเนี่ย2ตัด2อย่างนี้ถูกแล้วนะโอเคก็ CaCO3 บวกกับกรดเกลือก็เป็น HCl แล้วกันนะครับกรดเกลือ ถามว่าน้องเดาซิว่ามันควรจะได้แก๊สอะไร ควรจะได้แก๊สอะไรดี ได้แก๊สอะไรดี คิดว่าเดาได้เดาจากธาตุที่น้องเห็นนั่นแหละ เดาได้ น่าจะได้อะไรวะ ถ้าพี่ลองเดานะคือพี่ไม่รู้พี่จะลองเดาดู เวลาเราเจอแบบนี้เนี่ย เราก็ควรที่จะ เข้าใจว่าเดี๋ยวเนี่ย คือพี่ยังหาทางออกให้ว่าน้องก็ลองคิดดูสิว่า เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเดี๋ยวมันต้องแยกออกใช่ไหมครับ เป็น Ca 2อะไร2บวกแล้วตัวนี้ก็ต้องเป็น Cl ลบโอเคป่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าจะให้มันเข้ากันได้เนื่องจากไอ้ประจุเนี่ยคือเป็นประจุบวก2ตัวนี้เป็นประจุลบอะไร-1นั้นตัวนี้ก็ต้องใส่เลขอะไรดี เลข2ไปเพื่อจะให้มันลงตัวกันเพื่อจะกลายเป็นสารประกอบก็คือ CaCl อะไร Cl2 ถูกไหม แล้วอะไรอีกที่ยังเหลืออยู่ที่เราต้องคิดต่อคือตัว CO3 2ลบกับตัว 2H บวกนี้ใช่ไหมโอเคถ้ามันมาอยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องควรจะกลายเป็น H2CO อะไร CO3 ใช่ไหมแล้ว 2 CO3 มันจะเป็นอย่างอื่นได้อีกไหม มันจะแยกได้อีกไหมถ้าพี่ลองแยกดูเนี่ยพี่ลองเห็นคือพี่ เห็นว่าถ้าพี่แยกเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 ถ้าตัวนี้แยกเป็น CO2 ปุ๊บจะเหลือ O ตัวหนึ่งใช่ไหมแล้ว O ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่กับไฮโดรเจน2ตัวนี้ก็กลายเป็น H2 ละ H2O เข้าใจปะก็เป็นแบบนี้ คือวิธีการคือเราควรลองได้ลองทำดูว่าก็ลองทำดูว่าเราก็พอจะจินตนาการได้ว่าเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยการเกิดปฏิกิริยาเคมีคือมันต้องทำลายพันธะเดิมก่อน ถูกไหมครับแล้วสร้างพันธะใหม่ แล้วน้องก็ต้องสันนิษฐานว่าการสร้างพันธะใหม่ไอ้ตัวนี้เป็นประจุบวกตัวนี้เป็นประจุลบเนี่ยมันก็ควรจะต้องมาเจอกัน พอเจอกันแล้วสิ่งที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปเจอกันถูกไหมพอเจอกันแล้วจะเป็นอะไรได้ต่อนะครับมันก็แยกกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำดังนั้นที่พี่อยากจะเห็นก็คือว่า มันเกิดแก๊ส โอเคมันเกิดแก๊สดังนั้นปฏิกิริยานี้เนี่ย มันเกิดแก๊ส โอเค การเปลี่ยนแปลง งั้นพี่จะเขียนว่าหินปูนกับกรดเกลือ จะเขียนว่ามันเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเนื่องจากบีเกอร์เนี่ยมันเป็นภาชนะเปิดฝา ถ้าเกิดมันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นแล้วไม่ถูกเก็บไว้ในนั้นมันก็ฟุ้งออก มันฟุ้งออกเนี่ยแก๊สมันก็ต้องมีมวลใช่ไหม มวลก็ต้องหายไปจากระบบ พอมวลหายไปจากระบบเนี่ยควรจะเป็นระบบเปิดหรือระบบปิดก็ต้องคิดดู ระบบเปิดดังนั้นเขาบอกระบบเปิดถูกไหม ถูก โอเคไหมคือไม่ได้ให้จำนะแต่ว่าที่น้องควรรู้คือคำนิยามของระบบปิดกับระบบเปิดก่อนว่าระบบปิดก็คือว่ามวลของสารในระบบคงที่ไม่หายไปไหนส่วนระบบเปิดก็คือมวลในระบบจะไม่คงที่มีการเปลี่ยนแปลงและปฏิกิริยานี้มันเกิดตัวแก๊สพอมันเกิดแก๊สแก๊สก็จะฟุ้งออกหายไปมวลก็หายไปด้วย แต่ว่าด้วยไอเดียสำคัญเนี่ยพี่ต้องการให้น้องแบบ ให้น้องฝึกเขียนให้ได้คือหนึ่งต้องรู้จักว่าหินปูนในสูตรว่ายังไงนะครับแล้วกรดเกลือเนี่ยก็คือ HCl นั่นแหละโอเคไหม จากนั้นเนี่ยก็ต้องเขียนปฏิกิริยาให้ได้ก็ฝากด้วยนะฝากให้น้องลองไปดูนะครับ เดี๋ยวพี่ดอกจันหน่อยหนึ่งเผื่อพี่ลืม ลืมคือลืมถามโอเค แล้วน้องลองเดาว่าพี่จะถามอะไร คิดว่าเดาได้ไหมคิดว่าพี่เหมือนเดาได้ไหมถ้าพี่สายจะถามพี่สายถามอะไร
น่าจะถามเป็นสมการ
ใช่พี่ถามสมการ ไหนช่วยเขียนสมการการทำปฏิกิริยาระหว่างหินปูนกับกรดเกลือหน่อยสิ โอเคไหมประมาณนั้น โอเคแล้วอาจจะถามต่อว่าถ้าเกิดปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นในภาชนะปิดฝา มันเป็นระบบเปิดหรือปิด โอเคถ้าเกิดพี่เปิดฝาล่ะก็กลายเป็นระบบเปิดอ่ะทำไมเรียกระบบปิดระบบเปิดอ่ะวัดกันตรงไหนระบบเปิดกับปิด อะไรเงี้ยก็ดูที่มวลใช่ถ้ามวลของระบบก็คือสารทั้งหมดคงที่ก็เป็นระบบปิด ปฏิกิริยาดูดพลังงานมีค่าพลังงานของปฏิกิริยาเดลต้า E เป็นบวกถูกไหมถูกถูกและเดลต้า E เนี่ยเขาเอาพลังงานอะไรลบอะไรจำได้ไหมเป็นเดลต้า E เอาพลังงานของสารตั้งต้นลบผลิตภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์ลบสารตั้งต้น ต้องเอาผลิตภัณฑ์ลบสารตั้งต้นโอเคนะ อย่างนี้นะผลิตภัณฑ์ลบสารตั้งต้น ดังนั้นข้อ3ก็เลยถูกไป ปฏิกิริยาคายพลังงานให้ผลิตภัณฑ์และพลังงานคายพลังงานให้ผลิตภัณฑ์คือคำว่าปฏิกิริยาเนี่ยนะยังไงปฏิกิริยามันต้องให้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว ถูกไหมครับปฏิกิริยาเคมีไม่ให้ผลิตภัณฑ์ไม่ได้เพราะว่าปฏิกิริยาเคมีมันหมายถึงการทำลายพันธะของสารตั้งต้นแล้วเกิดเป็น ผลิตภัณฑ์หรือสารใหม่ขึ้นมาใช่ไหมต้องให้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วโอเคแต่คราวนี้เขาก็กำลังจะเน้นว่าแล้วไอ้คำว่าคายพลังงานเนี่ยแปลว่ามันต้องให้อะไรด้วย ต้องให้พลังงานด้วยครับพลังงานคือให้พลังงานออกมาโอเคนะครับดังนั้นคำพูดนี้ก็ถูกต้องไป ต่อไปปฏิกิริยาคายพลังงานค่อยๆคิดนะเมื่ออุณหภูมิไม่ปฏิกิริยาคายพลังงานเมื่อเพิ่มอุณหภูมิจะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาลดลงจริงไม่จริง ไม่จริงเพราะเราเรียนมาแล้วว่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยไม่ว่าจะดูดหรือคายไม่เกี่ยว คุณเพิ่มอุณหภูมิแม่งปฏิกิริยาเกิดเร็วตลอดโอเคนะครับ อันนี้ถือว่าผิดไปนะ ไม่ว่าจะดูดหรือคายพลังงานเพิ่มอุณหภูมิอัตราต้องเพิ่มตลอด โอเค ต่อไปข้อที่ 6 อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในช่วงเริ่มต้นมีค่าน้อยตายแล้วประโยคแรกก็ตายแล้ว และอัตราจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปเอาไงดีถูกหรือผิดผิดเลยครับเพราะที่เรารู้มาตามข้อเท็จจริงคือช่วงต้น ปฏิกิริยาเนี่ยอัตราต้องเกิดเป็นไงโอ้ปีดปาดปีดปาดรวดเร็วนะครับอันนี้ผิดไปนะ เพราะว่าผิดจากข้อเท็จจริงที่เรารู้มาเห็นไหมถ้าเรารู้มาเราก็ตอบได้ มาดูนี้บ้างครับปฏิกิริยานี้เราเอา แก๊สไฮโดรเจนนะครับเจอกับแก๊สไอโอดีนโอเคได้เป็นแก๊สไอโอ ไฮโดรเจนไอโอ ไดใช่ไหมโอเคไฮโดรเจนไอโอไดด์ เขาบอกว่าเมื่อแก๊สไฮโดรเจนลดลง 0.5 โมล จะเกิดแก๊สนะครับ ไฮโดรเจน ไอโอไดด์เท่ากับเท่านี้จริงหรือไม่จะรู้ได้ยังไง การเกิดการมีการเกิดและให้สมการมาน้องต้องนึกออกว่าต้องใช้ความรู้บทไหนมาช่วยในการที่จะอธิบายเรื่องนี้ความรู้บทไหนครับ ปริมาณสารใช่ไหมเขาสนใจใครแล้วก็ดูคนนั้นครับเขาสนใจแก๊สไฮโดรเจนเขาสนใจ HI น้องก็มีสูตรลัดอยู่แล้วนี่ก็คือว่าเอาโมลหารด้วยสัมประสิทธิ์ถูกไหมครับก็แปลว่าเอาโมลของตัวนี้มันลดลงเท่าไหร่มันลดลงก็คือ 0.5 หารด้วยสัมประสิทธิ์ของมันก็คือเลข 1 สมการน่าจะดุลแล้วแหละนะครับแล้วจับเท่ากับคู่กรณีที่เขาถามนะฮะตัวนี้น้องไม่รู้เท่าไหร่ก็เขียนว่าเขียน n ไว้ก่อนนะครับแล้วก็หารด้วย โมลก็คือ2พอน้องคูณไขว้ไปปุ๊บเนี่ยแปลว่าน้องจะได้ทันทีว่าจำนวนโมลนะครับจำนวนโมลที่เกิดขึ้นของตัว HI เนี่ยนะ HI เนี่ยมันควรมีค่าเท่ากับกี่โมล1โมลซึ่งปรากฏว่าอันนี้ก็ผิดไป โอเคไหม เนี่ยเวลาก็ถามเรื่องปริมาณสารเนี่ยอย่าลืมเรื่องปริมาณสัมพันธ์นะครับมาอันนี้ทีหนึ่ง สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ในน้ำ4 กรัม แล้วเติมน้ำคือ4กรัมเนี่ย4กรัมเนี่ยเป็นของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะ โอเคแต่แค่บอกว่าโซเดียมอยู่ในอะไร ในน้ำไม่ใช่น้ำ4กรัมนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเติมน้ำอันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วเติมน้ำจนมีสารละลายมีปริมาตร100มิลลิลิตร สารละลายมีความเข้มข้นเท่านี้ มา เขาถามว่าความเข้มข้นเท่านี้จริงไหม น้องก็ต้องรู้เรื่องความเข้มข้น เวลาพูดถึงความเข้มข้นบทไหนของเคมีเป็นเรื่องความเข้มข้น บทไหนครับที่มีความข้นเยอะเลย สารละลายไหมสารละลายลองไล่บทเคมีฟังหน่อยได้ไหมถ้าตัดบทแรกทิ้งไป ถ้าตัดบทแรกทิ้งไป เอาบทที่เข้าเรื่องเคมีจริงจังเลยก็คือเรื่องของธาตุแล้วก็ ธาตุและสมบัติใช่ไหม อะตอมและสมบัติธาตุใช่ธาตุและสมบัติอะตอมสมบัติธาตุก็ต้องดูว่าเราพูดถึงเรื่องอะตอมก่อนใช่ไหมแล้วมาพูดถึงสมบัติธาตุโอเคไหมแล้วเราก็แยกเป็นโลหะโลหะอะไรก็ว่าไปโอเค อะตอมและสมบัติธาตุอันที่สองบทต่อไปครับคือ พันธะเคมีบทต่อไปคือ โมลและสูตรเคมีบทต่อไปคือ สารละลายใช่บทต่อไปคือ ปริมาณสัมพันธ์ถูกไหมครับโอเคบทต่อไปคือ อะไร แก๊สใช่ไหมบทต่อไปบทที่7คือ อัตราใช่ไหมฮะเอ๊ะอันนี้บทที่9หายไปในบทหนึ่งวะ อ๋อใช่ใช่แต่บทแรกไป ใช่ใช่เนี่ยต้องไล่ให้ครบต้องเรียกชื่อบทให้ได้มันเป็นเรื่องที่มนุษย์ทั่วไปต้องทำ พี่ว่า จริงๆนะวัดกันอย่างนี้เลยนะถามว่าเฮ้ยเรียนเคมีบทอะไรไปบ้างแล้วตอบไม่ได้เนี่ยพี่ว่าไม่ใช่ละ ไม่น่าจะใช่ละแปลว่าคนนี้คืออาจจะมีความรู้แต่ว่าน่าจะเป็นคนที่แบบขาดความแม่นยำโอเคงั้นแปลว่าถามชื่อบทก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งนะเดี๋ยวเอาจริงๆ จริงคือแบบ ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยพี่เบะปากมองบนเลยนะ มองแบบโอ้โหแบบ โตมาได้ไงวะ มันจะเป็นหมอบ้า บ้าเพราะต่อไปเวลาน้องต้องไปจำตัวยงตัวยาต้องจำลำดับเพราะว่าน้องรู้ว่าการลำดับบทได้เป็นการบอกสตอรี่เรื่องราวเลยนะ เอาเคมีมันไล่ลำดับบทถูกต้องเลยนะมันไล่ดีมากเลยบอกให้นะ หนึ่งน้องต้องศึกษาเรื่องอะไรนะเรื่องของอะตอมใช่ไหมแล้วก็สมบัติธาตุก่อน เพราะว่าถ้าน้องไม่รู้จักอะตอมน้องก็จะไม่รู้จักธาตุ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอะตอมกับธาตุพอมันเสียอิเล็กตรอนหรือมันรับอิเล็กตรอนมามันจะกลายเป็นไอออนมันก็จะรวมตัวเป็นสารประกอบไอออนิกถูกไหมฮะแต่เกิดว่ามันไม่ยอมมาให้รับอิเล็กตรอนกันมันต้องแชร์อิเล็กตรอนกันหรือว่าใช้อิเล็กตรอนร่วมกันก็กลายเป็นพันธะโควาเลนต์หรือเป็นสารโควาเลนต์ทันที ถูกไหมครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอมันเข้าร่วมกันมันต้องมีสูตรเกิดขึ้นใช่ไหมสูตรเกิดขึ้นก็กลายเป็นเรื่องของอะไรนะ โมลและสูตรเคมีใช่ไหม จากนั้นพอมันรู้สึกโมลและสูตรเคมีมันก็เป็นสารประกอบสารประกอบก็จะต้อง ไปถูกเจือจางเป็นสารละลาย เพื่อจะเตรียมในการนำไปใช้ถูกไหมฮะมันก็เลยเป็นเรื่องสารละลาย พอสารละลายเสร็จปุ๊บน้องจะเตรียมสารละลายไปเพื่ออะไรแต่น้องไม่ไปทำปฏิกิริยาเคมีถูกไหมฮะน้องก็ต้องเอาสารละลายไปทำปฏิกิริยาเคมีก็ต้องเรียนเรื่องปริมาณสัมพันธ์พอน้องเตรียมอะไรจะต้องใช้อะไรเท่าไหร่ต้องรู้ปริมาณด้วยถูกไหมครับเข้าใจใช่ไหมฮะ และพอน้องเรียนปริมาณสัมพันธ์เสร็จปุ๊บเนี่ย โอเคน้องก็ข้ามมาเรียนเรื่องแก๊สถูกไหมครับเพราะที่น้องต้องเรียนเรื่องแก๊สเพราะว่าน้องต้องเข้าใจว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันเกิดขึ้นในสถานะแก๊สนะครับ น้องเอาสารละลายมาทำกันก็จริงนะฮะแต่ข้างในน้องมองไม่เห็นคือมันเป็นแก๊สนะครับโอเคแต่พอมันเกิดเสร็จปุ๊บมันโดนน้ำล้อมรอบมันก็เลยกลายเป็นสารละลายต่อ แต่ตอนที่มันไปสร้างพันธะกันมันต้องสร้างพันธะในสถานะแก๊สเพราะว่าคำว่าพันธะเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นในสถานะแก๊สถูกไหมน้องก็จำการเกิดพันธะไอออนิกได้นี่ว่ามันจะต้องมีขั้นตอนหนึ่งที่ต้องมีพลังงาน IE เข้าไปเกี่ยวข้องและพลังงาน EA เข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งมันต้องเกิดขึ้นในสถานะแก๊สถูกไหมครับและพลังงานพันธะก็ถูกอธิบายในสถานะแก๊สเหมือนกัน ใช่ไหมฮะก็แสดงว่ามันจะเกิดพันธะกันได้สร้างเป็นสารใหม่เกิดพันธะได้ก็ต้องเกิดในสถานะแก๊สนั้นน้องจึงต้องเรียนเรื่องแก๊ส โอเคเพื่อรู้ว่าความเป็นแก๊สเนี่ยมัน มีสมมติฐานหรือมันมีทฤษฎีจลน์ของแก๊สอยู่โอเคไหมแล้วพอน้องเรียนต่อไปก็มาศึกษาเรื่องทฤษฎีการชนเพื่อจะเห็นว่าการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยแก๊สมันต้องชนกัน แก๊สต้องชนกันแต่การชนกันมีเงื่อนไขถูกไหมครับปฏิกิริยาเกิดช้าเกิดเร็วการชนกันมีเงื่อนไข2ข้อและจะเกิดปฏิกิริยาได้คือข้อ1คืออะไรนะต้องไง ต้องชนกันให้ถูกทิศทางถูกไหมซึ่งตัวที่จะช่วยทำให้ถูกทิศทางก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาตัวเร่งปฏิกิริยาจะช่วยทำให้ถูกทิศทางโอเคแล้วก็จะต้องมีพลังงานเป็นไง พลังงานจลน์เพียงพอใช่ไหมเพียงพอในพอเท่าไหร่ใช่ไหมก็ต้องมีเกณฑ์อีกพอเท่าไหร่ มากกว่าแล้วกับพลังงานเกาะกำมันใช่ไหมหรือพลังงานกระตุ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าเขาลำดับถูกต้องเลยโอเคพอน้องเรียนเสร็จปุ๊บเข้าใจเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาแล้วคราวนี้เนี่ย เขาก็จะมาพูดต่อว่าของบางอย่างถ้าน้องไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่าคิดว่ามันไม่เปลี่ยนแปลง ของบางอย่างที่น้องเห็นนิ่งๆมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แต่น้องมองไม่เห็น เขาก็เรียกว่าตัวนี้คือสมดุล สมดุลคือมีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่2ทิศทางมีอัตราเท่ากัน ก็เลยต้องเรียนเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก่อนเพื่อมาอธิบายว่าสมดุลเนี่ยมันมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นตลอดเลยนะสมดุลน่ะมีปฏิกิริยาไปข้างหน้าแล้วมีปฏิกิริยาย้อนกลับ แต่เนื่องจากว่าที่น้องมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันเกิดขึ้นในอัตราที่ไงกัน อัตราที่เท่ากัน โอเคไหมเกิดขึ้นในอัตราที่เท่ากันมันก็เลยเห็นจำนวนหรือปริมาณที่คงที่ คล้ายๆกับว่าเรามีคนสองห้องอย่างเงี้ยคนจากห้องนี้เดินไปห้องนู้นแล้วคนจากห้องนู้นเดินไปห้องนี้ แล้วเดินในอัตราเดียวกันอ่ะ แกออกฉันเข้าอ่ะนึกออกไหมพอแกออกฉันเข้าอ่ะแล้วพอเรานับจำนวนคนในห้องนี้ก็ต้องเท่าเดิม นับห้องนู้นก็เท่าเดิมแต่ถามว่ามีการเคลื่อนไหวปริมาณประชากรไหม มีการเคลื่อนไหวแต่ว่าอัตรามันเท่ากันไงก็เลยต้องเรียนเรื่องอัตราก่อนเพื่อจะได้มาอธิบายว่าอะไรคือสมดุล สมดุลก็คือปฏิกิริยาเคมีที่มีอัตราไปข้างหน้ากับอัตราย้อนกลับไงกันเท่ากันก็เลยกลายเป็นเรื่องสมดุล พอเข้าใจปะ พอเรียนเรื่องสมดุลเสร็จปุ๊บเนี่ยพอน้องเข้าใจเรื่องสมดุลน้องก็ต้องไปเรียนเรื่องกรดเบสเพราะกรดเบสมันจะอธิบายเรื่องการแตกตัวของกรดอ่อนและเบสอ่อนซึ่งมันต้องอยู่ในภาวะสมดุลมันถึงจะแตกตัวได้พวกนี้ โอเคไหมครับประมาณนั้นแหละที่เล่าไปทั้งหมดนะครับโอเค มา สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์4 กรัมแล้วเติมน้ำจนสารละลายมีปริมาตรเท่านี้สารละลายนี้มีความข้นเท่านี้จริงหรือเปล่าเราต้องใช้เรื่องสารละลายมาช่วยอธิบาย โอเคไหมเราจะทำยังไงดี ก็ เขาถามแล้วว่า มัน1โมล่าไหมน้องก็ต้องรู้จักโมล่าก่อน น้องต้องอธิบายโมล่าเดี๋ยวลองคิดดิโมล่าใครบอกพี่ได้บ้างครับช่วยพี่หน่อยดิพี่ต้องคิดแรงกับโมล่าวะ โมล่าเราใช้ตัวย่อว่าอะไร C ใช่ไหมแต่ว่าในบทที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะเขียนแบบนี้ ใช่ไหมแบบนี้ก็โมล่าเหมือนกัน โอเคเขียนได้2แบบแล้วตอนนี้เข้าใจนะแล้วสูตรว่าไงนะโมล่า โมลใช่ไหมโมลหารด้วยอะไรหารด้วยปริมาตรเอาสูตรนะเอาสูตรนะไม่ได้หน่วยนะเอาสูตรก่อนนะโมลหารด้วยปริมาตรอย่างเงี้ย แล้วโมลจะหายังไงต่อก็ต้องหาอีกครับโมล โมลก็ต้อง G ส่วนอะไรครับ G ส่วน M นะครับก็คือ G แล้วก็หารด้วย M ตรงนี้แล้วก็ปริมาตรตรงนี้ get ไหม แล้ว G มันเท่าไหร่เขาให้มาไหม G ให้มา4ก็ใส่4หน่วยกรัมถูกแล้วจากนั้นก็ต้องไปดูโมลต่อโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ใช่ไหมคิดแบบภาษาเราเลยนะโซเดียมเท่าไหร่นะ20อะไร23ตัวนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่เลย17กลายเป็นเท่าไหร่ครับ40 40แล้วจากนั้นเติมให้มีปริมาตรเท่าไหร่100มิลลิลิตรใช่ไหม100มิลลิลิตรมิลลิลิตรคือ10ลบ3เพราะเราต้องใช้หน่วยลิตรนะอย่าลืมโอเคนั้น100มิลลิลิตรเท่ากับ0 อะไรครับ 0.1 ดังนั้นพอน้องทำงี้ปุ๊บเนี่ย40คูณ 0.1 มาได้4 4ตัดกับ4ได้อะไรครับได้1ก็จะกลายเป็น1โมลาร์ โอเคไหมตอนนี้โมลาร์เราใช้ ตัวย่อกับตัวนี้แล้วนะโอเคเราก็พยายามวิวัฒนาการตัวเองมาเรื่อยๆครับตั้งแต่วันที่เริ่มเรียนก็เขียนเป็นโมลต่อลิตรไปตอนนี้เริ่มเขียนย่อละขี้เกียจเขียนเยอะละโอเค ก็จะประมาณนี้นี่คือเป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นก่อนโอเคนะครับในเบื้องต้นก็ทบทวนสักนิดนึงใช้เวลาไป19นาทีเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวตอนทบทวนนี่รู้ไหมทบทวนอะไร ทำยังไงตอนทบทวน ใช่ดูประเด็นที่เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้สถานการณ์ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆแล้วเรารู้ตัวว่าใช่เลยนี่ของกูแน่ อันเนี้ย paper เนี่ยสร้างมาเพื่อกูบรรทัดเนี้ยของกู โอเคของกูเลยสร้างเพื่อกูเลยเนี่ยเพราะสิ่งที่สร้างเพื่อเราก็คือสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาเรา โอเคไหมน้องต้องหาให้เจอ ว่าอะไรคือทรัพย์สมบัติของน้องจริงๆว่า มันไม่ใช่ทุกอันหรอกที่น้องต้องรู้พี่ว่าบางอย่างน้องรู้แล้วแต่ว่าอันไหนที่น้องรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งกูลืมได้ไงวะทำไมกูตอบพี่เขาไม่ได้วะตอนพี่เขาถามว่าจะใช้เรื่องไหนมาคิดเชี่ยทำไมกูตอบไม่ได้ว่าต้องใช้เรื่องปริมาณสัมพันธ์มาคิดวะโอเคไหมแล้วพอพี่ก็ถามว่าสูตรว่าไงนะเรามีสูตรลัดยังไงนะทำไมกูตอบไม่ได้วะแค่ตอบว่าโมลหารด้วยสัมประสิทธิ์ทำไมกูลืมวะ เชี่ยไม่ได้แล้วเข้าใจไหม เนี่ยต้องทวนแบบนี้ ต้องเห็นแบบนี้เห็นปัญหาตัวเองและน้องจะเก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับที่ได้เรียนได้ทบทวน